สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel ครับ พี่น้องครับมื้อนี้ มีพืชสมุนไพรซึ่งเป็น ไม้โบราณนะพี่น้อง มา ให้พี่น้องเบิ่งนะครับพร้อมกับศึกษาลักษณะรูปลักษณ์แล้วก็ สรรพคุณทางยานะพี่น้อง แต่ว่าสรรพคุณทางยาเราบ่หลายดอกพอเป็น ไม้ที่ หายากแล้วครับพี่น้อง แล้วก็หมด เริ่มที่จะเริ่มที่จะหมดไปจาก บ้านเฮาแล้วเนาะพี่น้อง ไม้ต้นนั้นก็คือนี่พี่น้อง นี่นี่ ต้นน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ ไล่ๆนี่ ต้นดวงไทร พี่น้อง ต้นดวงไทร ซึ่ง ไม้ชนิดนี้บ่ใครมีข้อมูลปานใดพี่น้องเพราะว่าเป็น บางถิ่นหมดไปแล้วเนาะ แต่ว่าบางถิ่นก็ยังคงมีอยู่แต่ว่าในอดีตเมื่อสี่สิบปีก่อนเนี่ย ไม้ชนิดนี้นี่เคยเคยมีหลายอยู่ทุกภาคพี่น้อง จนว่ามีชื่อเรียกหลาย แต่ละหม่องแต่ละบ้านก็เอิ่นไปบ่คือกันนะครับ ต้นดวงไทรหรือ ต้น รวงไทร นี่พี่น้องใบลักษณะใบแล้ว ก็มีชื่อเรียกต่างๆนะครับ หลายชื่อพี่น้องตามท้องถิ่นต่างๆต้นลงไส้ก็เอิ่นต้นล่างไส้ก็เอิ่น ต้นชัยนรงค์นะครับ ต้นถนนชัยนะครับต้นพังพวยนกก็เอิ่นพี่น้องผม พังพวยป่ายังสิก็เอิ่น นะครับเป็นไม้ ขนาดกลางนะครับ นี่ความสูงหาถึงสิบห้าเมตรนะครับเป็น ใบคู่นะครับเป็นใบเลี้ยงคู่ นะครับปลายยอดอ่อนพี่น้องผมนี่ยอดยอดอ่อนนี่ มีขน นะครับ ใบออก เดี่ยวเรียงสลับ นะครับรูปลี่หรือรูปไข่นะพี่น้อง นี่คือลักษณะของของใบของต้นดวงไส้ นี่พี่น้องลักษณะใบเล่า ให้เบิ้งซื่อๆเพราะว่า ก็สิเริ่มหมดไปแล้วล่ะพี่น้องผม บ่ใครมี พอดี บ่าวกะโป๋ มาหาหมู่ถึงเป็นตัดไม้อยู่ข้างๆนี่ก็เลย พอดีเห็น ก็เลยมาไทย ถอดไทยถ้ำให้พี่น้องเบิ่งว่า เออไม้ชนิดนี้ยังคงเหลืออยู่นะครับ เวลาออกดอกกันนะครับพี่น้องเอ้ยเวลาออกยอดนะพี่น้องเนาะยอดเราสีสีแดงเป็นชัดชัดเป็นชัดงามงาม สมัยตาบ้าวกับโปเป็นเด็กหน่อยนะครับเมื่อสี่สิบปีก่อนนะครับ ยอดของเรานี่สามารถเอาไปกินได้ เอาไปกินกับเมี่ยงมดแดงเอาไปกินกับเมี่ยงเอาไปกินเป็นผักก็ได้พี่น้องส้มตำ ลาบก้อยซอยแซ่สิออกรสชาติฝาดๆพี่น้องผม นี่เรากำลังที่ออกกัน ออกกี้ออกกิ่งหน่อยนี่ นะครับ มีชื่อเรียกหลายๆชื่อแสดงว่าในอดีตนะครับไม้ชนิดนี้เคยมีอยู่ทุกหม่อง นะครับ เราสิออกดอกนะครับออกดอกในช่วงมกรานะครับ แล้วก็ ช่วง สิไปออกดอกแล้วสิไป ดอกของเราก็สิกลายเป็นผลนะพี่น้องแล้วก็สิไปสุกอยู่ในช่วงเดือนกุมภา นี่คือต้น ดวงไทรหรือล่วงไทรนะครับแต่แต่ที่เอิ่นนะพี่น้องเนาะเราเป็นไม้หายากอยากให้พี่น้องได้หูได้เห็นแต่ว่าข้อมูลบ่หลายหรอกพี่น้องเพราะว่าเป็นไม้ที่ ซุมื้อนี้ แทบที่ หาบ่พอเลย นะครับบ้ากระโปกก็ เมื่อแต่ที่เห็นแต่ว่าที่มืดแน่เด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายพี่น้องเห็นหลายๆมุม ลักษณะใบนะครับที่สำคัญลักษณะใบแล้วก็ลักษณะของเปลือกต้น เบื้องใบพี่น้อง ผลนะพี่น้อง ผลสุกนะครับสีแดงอมม่วง นะครับ รสชาติข้างในออกสีหวานๆแปร่มๆดอกพี่น้อง นะครับ กินได้เพราะว่าบ้าวกับปัวก็กินแล้วแต่เป็นเด็กหน่อย นะครับแล้วก็ยอดของเราก็กินได้พี่น้อง เมล็ดด้านในนะครับเป็นรูปหัวใจนะครับ เป็นรูปหัวใจแล้วก็กระเทาะออกมาก็ที่ ข้างในก็ที่เป็นเนื้อนะพี่น้องเป็นเนื้อมัน คล้ายๆกระบกหรืออัลมอนด์คล้ายๆกัน นะครับกินออกเป็นมันๆคือกระบกพี่น้องคือกับอัลมอนด์นะ ถ้าว่าเราหน่วยน้อยๆดอกหน่วยน้อยๆหน่อย ซ้ำเมล็ดมะขามนี่พี่น้อง นะครับเป็นเด็กหน่อยเคยกินนะครับ แต่ว่าสรรพคุณทางยานะครับพี่น้องสรรพคุณก็บ่หลายดอกพี่น้องเพราะว่าเป็นไม้ที่บ่ใครมี นะครับ ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นก็สรรพคุณทางยานะครับผลดิบกินเป็นยาสมานแผล นะครับผลอ่อนๆกินเป็นยาสมานแผลพอมีรสชาติฝาด นะครับสมานแผลในกระเพาะอาหารพี่น้อง เปลือกต้นนะครับต้มแก้ผิดสำแดง นะครับแม่ลูกเต่าแม่ลูกเต่าเราอ่อนกินพิษนะครับพิษสำแดงนะครับ ผู้เฒ่าบนที่ชอบมาถากเปลือกต้นและรากนะพี่น้องก็เอารากน้ำถากเอาเปลือกต้นน้ำไปต้ม แก้พิษพิษสำแดงแต่ว่าชะงัดนักแลได้พี่เลี้ยงพิษสำแดงบ้ากับโป๊เคยเห็นมาแล้ว นะพี่น้องผมประมาณนี้ครับ เพราะว่าสรรพคุณทางยากับว่าหลายนะพี่น้องแล้วก็ ฤดูกาลของเราก็ สิหาดอกก็ยากนะครับหาข้อมูลต่างๆก็ยากเพราะว่าเป็นไม้ที่ค่อนข้างสูญพันธุ์แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้แหละครับผม ประธานอภัยประธานอภัยพี่น้องนะครับเพราะว่า ภาพอาจจะบ่คมชัดปานใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ่ายย้อนแสงแล้วก็ต้นไม้ตัวนี้ สมุนไพรตัวนี้บังต้นไม้ใหญ่อยู่กับสอดสะท้อนแสงไปถ่ายข้างพุ่นบ่ได้ นะครับผมถ่ายเห็นใบ นะครับลักษณะใบ พี่น้อง ถ้าใบแล้วสวยเป็นชัดเลย เห็นใบ นะครับ แล้วก็ บ่มีผลบ่มีหน่วยนะพี่น้องเนาะหันหาได้ที่ขึ้นให้เบิ่งเด้อผล นะครับนี่เปลือกต้นพี่น้องผม นี่คือเปลือกต้นของต้น ดวงไทรหรือลวงไทรหรือชัยณรงค์พี่น้องผม ประมาณนี้ผู้ขา ใบ อ่าก่อนจากกันเนาะพี่น้องเนาะ จากกันโดยภาพของ ใบของต้นดวงไทรหรือต้นลวงไทรหรือพังพวยป่า หรือชัยณรงค์ นะครับกะโป๋ Channel นะครับขอ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ